ปิ้งกบปลาในอ่อนปิ้งกบได้เลย
เอาไม่ย่างอยู่
เออ
แถมให้ได้หลาย
ตลาดข้างทางวนพี่น้อง สายนี่ ขายของข้างทางพี่น้อง ก็พอตลาดข้างทางสมก็มี ปิ้งไก่หอมๆใหม่ๆสดๆเลยพี่น้อง
ค่ะ
ปิ้งกบปลาในอ่อน
ร้อยเก้าสิบ
ปลายังปลาเสี่ยมบ่
ปลาย่อนจ้ะเขาเอิ้นปลาย่อนจ้ะ
ปลาย่อนบ่ เออมันจะจวดเลย
อ่อน
ปิ้งกบใหม่ๆเลยพี่น้อง ถั่วดำ ถั่วดำก็มี
หัวปีสูตรโบราณโบราณ
บ่ตำถั่วปีบ่
แม่ค่ะ
<laughs>
ปีกปลารสปีกกบตำบักทั่วปีสุดยอด
โอ้หอมปิ้งกบเลยเลย
เอาไม่ย่างอยู่
เอ้ยปิ้งไก่ เป็นงามแต่ว่าปิ้งไก่ <laughs>
ปรากฏว่าแมนปรากฏว่า
ปรากฏบ่ โอ้ของแท้เลย
ของแท้
ปรากฏพี่น้องปรากฏว่า
ปลายอดปลาเข็ง
ปิ้งไก่ใหม่ๆนัดนัดก็มีพี่น้อง โอ้ผลไม้มาเต็มเลย สมเขียวหวาน สามโลร้อยสามสิบห้าบาท ขายอาหารก็มีพี่น้องขายปิ่ง ไข่ย่างไข่ย่าง พอแล้วพี่น้องของปลา
ประเดิมหวานให้ แถมให้ได้หลาย
เฮ็ดกับไข่ได้เนี่ย
เอาจักอันเอาเฮ็ดหยัง
เห็ดไข่ห้า
ของแท้เลย
มาให้แต่ดอก
สิบบาทค่ะ
จานละห้าสิบบาท
แถมแค่
อันนี้เฮ็ดยังเฮ็ดเฮ็ดน้ำหมากบ่
อ้าวแต่ดอก
นะ
เฮ็ดเป็นเฮ็ดน้ำหมากบ่
จะได้เขาเฮ็ดจานหน่อยต้องล็อกแจ๊ก
อ๋อเห็ดดินเห็ดข้าวแป้งแกงแซ่บนี่ห้าสิบ
เด้อ
แถมให้ตัวเดียว
บาท
เออ
มาเดิมหาน่ะ
อันนี้ก็ถุงละห้าสิบ
ในถุง
แถม
จานละห้าสิบ
จ้า
โอ้ยเห็ดตลาดเห็ดเลยพี่น้อง
มาใหม่ๆ
เอาเดี๋ยวแถมให้
อืม
พอตลาดเห็ดแล้วดิ
แถมมันมัน
เออมาเอาได้ดีเลยเจ้าแถม
เออ
เอาเดี๋ยวหลายไปไหนเอาจักจาน
โอ้เต็มกระมังเลย
เอาสองจานเลยแถมให้
ไปเอามาใส่ใหญ่
เขาเจ็บมาให้หนึ่งหันแกงหวานแกงแซ่บคือหยังเฮ็ดตอกแตก
ครับ เออ
ก็เฮ็ดลังเล เฮ็ดมันบ่ได้ถือมันบ่ได้ถือกระหมอกแกงแซ่บ
เต็มเลยพี่น้อง
เฮ็ดถือละหมอมันก็บอกมันเป็นแน่มันแกงแซ่บเฮ็ดมันบ่ได้
เออหนังงัวก็มี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปลาไหลเต็มเลย
จานบักไงบักไงบ่ได้
ฟังคุณเบิ่ง โอ้ข้างในก็มีผักเลยพี่น้อง กากหมูก็มี <laughs> พริกเป็นกระสอบกระสอบเลย ยี่สิบบาทโอ้ราคาถูกเลยพี่น้อง ไปมาเก็ตของหวานเลยนะ ตัวละสิบบาท
นั่นสามรถจ้า
โอ้ย ตันสามรถ น้ำก็มีพี่น้อง ไอ้เป็นคิวน้ำกล้วยเต็มเลย โอ้กล้วย กล้วยน้ำว้าก็มี เขาเบิ่งตลาดผักพี่น้อง หมูผ่านหมูไปแล้ว ผักสดสด แดงมาเป็นถังเลย ต่อไปโดพี่น้อง <laughs> ใจยาวแห้งเลยต่อไปโด แมงทอดโอ้ ต่อป่ะเจ้า ลูกต่อป่ะ ตะกะแตนทอดก็มี <laughs> ปลาทู เฮ้ย ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ใหญ่ร้อยเจ็ดสิบอ้าย
เออ เออหนูนาก็มีพี่น้อง ถึงยามนี้เกี่ยวเขาหนูนา ปลาย่อน
ปลาเนื้ออ่อนก็มีนะ
ถุงใหญ่ๆเลยปลาย่อน ปลากระทิงก็มี เป็นน้ำมูลบ่เจ้า
แม่นค่ะ
เอามาใส่
ตัวไหน
นี่ปลานี่
แม่น
ปลากระทิง น้ำมูล โอ้เห็ด ปั่นขายผักเต็มเลย พริกไทย
ขายให้ก็จักสิว่าจังได
โอ้เป็นจานจานเลย แตงเป็นกระมังเลย <laughs> เพื่อนตลาดยังใหญ่ เพื่อนตลาดเมืองใด
ย่างตลาด
ตลาดต้นย่าง
ตลาดย่าง
ทางเขาอุบลพี่น้องตลาดต้นย่าง
กวางสิ
ผมจะไปอุบลครับ
เอาอุบลมีตลาด
นะ ทางกันระวังเลย
ปิ้งไก่ มีคนปิ้ง
เบิ่งคนปีไก่บ่
มีคนปิ้งไก่
แม่แหง
แม่บันปิ้งไก่
โอ้ยโอ้ยยามไหนเนาะสิมาแหงมา
มีต้ม
แม่อยากเห็นอีหลานนะ
แม่บ้านปิ้งไก่
<laughs>
ลงสีหน่อย <laughs> เจ้าของลงสี <laughs> ยูทูบยูทูบ ลงสีหน่อยจะคนสีเขา
ว้าวนั่งได้ที่
แกะไปตรงวันนี้พี่น้องแกะไปตรงวันนี้
นี่ว่านี่ว่ากล้องมันได้ที่เขาน่ะ
เออ เออ
เออ
ลงสีหน่อย
น้อย
เนี่ยควันลงมาพี่น้องเนี่ย ควันเขาเปลือกมา เอาออกมานี่พี่น้อง นี่เขาฮัก เขาเป็นหน่อยเขาลอยเขาเขาไกลเขาไกล อันนี้เขาค้น เขาค้นทั้งพี่ เออ นวัตกรรมใหม่พี่น้อง <laughs> โล่งสีมินิมินิชุมชนพี่น้องเนี่ย
เออ
ซื้อไปเลยจังหวัดนะแม่นะซื้อจังหวัดนะ
สองหมื่น
สองหมื่นน้องมันจะซื้อก็แพงกันเนี่ย
ซื้อมาได้สามปีแล้ว
เออสองหมื่นเนี่ยเขาพักเขาไปกันนี่
เออไปหน่อย ไปสอง
เออ เอาเจ้าอะไรที่ตัวเล็กกว่าเจ้า
เดียมันเดียมัน
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ทำนี้พี่น้อง <laughs> บอกคงปัตตานียะลาพี่น้องเนี่ย
เออ
เบิ่งเนี่ย
มาอยู่อีสานมาสั่น
อ๋อมาอยู่อีสานเนี่ยน้อยมันใจยาวเลยเนี่ย
มาอยู่บนมาสั่น
เบิ่งใบมันพี่น้องเบิ่งใบมันน่ะมันไอ
เออ
ใบมันเป็นใบจังซี่ไหม
นั่นต้นนั้นป้อมต้นนี้ยาว้
โอ ยตายเนี่ย ใบมันเนี่ย บอกคงยะลาปัตตานีสงขลา
กรุงภาคใต้มาอยู่อีสาน
ภาคใต้ภาคใต้ เออมาไกลแห่งนี้เนี่ยมาจากภาคใต้ของประเทศไทยพี่น้อง
เออ
หน่วยยางยาวเลยพี่ เออมึงใส่แขนพี่ หงบักไต่มาอยู่อีสานเฮาเนี่ย อีสานนี่อุดมสมบูรณ์เนี่ยปลูกยังงามไปหมดเลยเนี่ย
เออยี่แม่นึกจีแล้วคือตอนกินนี่ยังนั่น
เออ เออ
แม่หนูบ่มีเอาใส่ให้แม่แน่หำ
นี่
ตัวของเจ้า
หน่วยใจใหญ่เลยเนี่ย <laughs> ตำหงนี่คักกระดาษโอ้ยใส่กระปิ่งไก่เนี่ย
เออ
โอเคพี่น้อง
นั่นนั่นต้นนั้นน้อยน้อยต้นนั้นป้อมมาสั่นเป๊ะท้ายน้อยน่ะน้ำ
หัวยาวป่ะ